สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้ก็เป็นวัน จันทร์ที่2พฤศจิกายนครับพ.ศ. 2563ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับตลาด บ้านโนนคำกลางครับอำเภอเดชอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ครับ งัวก็ค่อนข้างหลายครับมื้อนี้ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับนี่ครับงัวแดงๆงัวแม่ลูกงัวสาวงัวท้อง ไทยกี้ก็มีนะครับเด้อมื้อนี้เดี๋ยวอัปเดตราคามาฝากกันครับนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับท่านใดที่ยังบ่ติดตามครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวอัปเดตราคางัวไปพร้อมๆกันเลยครับไปเลยครับ ผู้น้อยป่ะพ่อ <laughs> บ่ผู้น้อยราคาเท่าไหร่พ่อแบบนี้
ค่า26,000
26,000 บาทนะครับเหมาะขุนนะพ่อเนาะ นะครับต่อรองได้อีกนิดหน่อย
ต่อรองได้อีก
ครับต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะครับตัวนี้เหมาะเอาไปขุนนะครับ สายขุน <laughs> นะครับ นี่ครับผู้น้อยสูงประมาณเมตร25บวกครับถึงเมตร30นะครับบ่เกินนี้นะครับ 26,000 บาทนะครับ แดงๆเนื้อหนังดีนะพ่อเนาะแข้งขาดีนะครับหน้าตาเพิ่นผู้น้อยเฮาเหมาะขุนอีกตัวนึงสายขุนเฮานี่ครับพ่อเหมาะอีกตัวนึงครับ ตัวแม่สาวละพ่อนี่เอาแม่สาวนำ
ตัวนี้52,000ครับ
52,000 บาทนะครับแม่นี่ สูงเมตร40ขึ้นครับตัวนี้นี่ครับ 52,000 บาทเมตร40บวกนะครับเป็นแม่สาว แม่สาวประมาณจักปีพอแบบนี้
ประมาณ
ปีน้อยๆบ่
ปีหน่อยๆนะ
นี่ครับกกหางจงท้ายเครื่องดำดีนี่ครับเครื่องดำดีตัวนี้ นี่ครับลำตัวแดงดีนะครับ 50,000 บาท
52,000
นี่ครับ52,000 บาทครับแม่นี่นะครับ แข้งขาดี นะครับเนื้อหนังดีๆครับตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นแม่สาว ปีนกลัวนะครับ เอา ตัวแม่สาวตัวอีกตัวหนึ่งเหรอพ่อ
แม่นตัวนี้แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกตัวนี้บ่แม่เพิ่น อ๋อนี่ครับเป็นแม่ลูก นี่ครับเฉพาะลูกเพิ่นได้พ่อ
เฉพาะลูก35,000
35,000ครับตัวนี้เฉพาะลูก 35,000 บาท แม่สาวหน่อย อันนี้ นี่ครับเครื่องเพิ่น กกค้างยังไทย แม่นี่ก็สูงประมาณเมตร20บวกครับเด้อเมตร25นี่ครับ นี่ครับหน้าตาเพิ่น แม่สาวน้อย ลูกของตัวนั้น
ครับ
<laughs> ลูกเพิ่นจะเดือนแล้วพ่อแบบนี้
ดูว่าประมาณ7-8 เดือนนี่แหละประมาณ
นี่ครับประมาณ7-8 เดือน
ครับผม
นี่ครับแม่ผสมยังครับตัวนี้
แม่ยังมาทันได้สมอยู่
ครับแม่ลูก เฉพาะแม่เพิ่นจะบาทครับแบบนี้
พ่อแม่35
35 35,000 บาทด้วยกันครับเฉพาะแม่เพิ่นนะครับแม่ลูกโคมเมื่อกี้นะครับลูกเพิ่น35ซ้ำกัน นะครับเต้านมแม่เพิ่นยังกินนมอยู่ครับ
ยังกินนมอยู่
ยังกินนมแน่อยู่นี่ครับ นมเพิ่นแข้งขาดีตัวนี้ แม่35 <coughs> แม่ก็สูงประมาณเมตร30บวกครับตัวนี้ นะครับ ลูกประมาณตัวที่2ที่3บ่
ประมาณตัวที่สามนี่แหละ
นี่ครับตัวที่3นะครับกกหางจงได้เพิ่น นี่ครับแม่กับ35ลูกกับ35เอาเบิ่งต่อไปเลย แม่นี่ละพ่อ
แม่นี่45,000
45,000ครับแม่นี่ ผสมยังพ่อ
ฮะ
ผสมหรือยัง
ตัวนี้ผสมแล้วครับมีใบสมใหม่อยู่
อ๋อมีใบผสมอยู่นี่ครับ45ครับแม่นี่นี่ครับแดงๆแบบนี้ครับ ลูกตัวที่ใดครับพ่อในท้อง
ตัวนี้ลูกตัวที่สอง
ลูกที่2ได้ประมาณจักเดือนพ่อในท้องนี่
ประมาณ4 เดือนนี่แหละ
ประมาณ4 เดือนครับแม่นี่โอ้สูงใหญ่ เมตร45บวกครับแม่นี่นี่ครับแดงๆแบบนี้ ประมาณลูกที่2ในท้องนะครับหน้าตาเพิ่น ครับ นี่ครับเพิ่นว่าออกโบดนี่ครับใบหูเพิ่น ใบหูโบดนี่ครับ <coughs> แข้งขาดำนะครับ หน้าตาลำตัว นี่ครับเต้านมซี เครื่องดำดีพ่วงหางยาวนี่ครับตัวนี้45,000 บาทย้อนแสงจังหน่อย <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่ครับเอาเนื้อหนังดีอยู่ครับ45,000 บาทตัวสุดท้ายตัวหุ่นพ่อ
ตัวนี้ก็แม่น
นี่ครับเบิ่งตัวสุดท้ายฮะของพ่อเพิ่นนี่ครับ
ตัวนี้ท้องว่างนี่
ตอนนี้ท้องว่าง แยกลูกบ่พ่อ
แยกลูกท้องว่าง
นี่ครับง้อแยกลูกสีนุ่มยังไข่อยู่เนาะพ่อเนาะนี่ครับ
ยังไข่นมไข่
แข้งขานี่ครับติดโบดจังหน่อยนี่ครับหน้าแข้งเพิ่นนี่ครับหน้าตา นี่ครับลำโตดีเปิดราคาได้พ่อแม่นี่
ตัวนี้46,000ครับ
46,000 บาทครับแม่แยกลูกนี่ครับ ตอนนี้ท้องว่างอยู่
ท้องว่าง
นี่ครับแม่แยกลูกนุ่มเพิ่นยังไข่อยู่ครับนี่ครับเบิ่งนุ่มหน้าตาเพิ่นนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งกกหางจงถ่ายจังหน่อย สูงบ้านเมตรห่วย เมตร45บวกกันครับตัวนี้ <coughs> นี่ครับ กกหางช่วงถ่ายเครื่องดำดีพ่วงหางนี่ครับตัวนี้ก็สิประมาณนี้ครับแม่แยกลูก 46,000 บาท
ครับ
นี่ครับฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
081
081
282
282
0856
0856นะครับ
นายห้อยแวด
ครับพ่อ <laughs> เอาครับขอบคุณครับนะครับเอาขอบคุณครับนะครับใครมากระโทษสอบถามต่อรองได้ทุกตัว ครับพ่อครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้งแม่หัวโหลนน้ำเป็นแม่สาวหรือผสมแล้วตัวนี้
แม่ผสมแล้วครับ
นี่ครับ
ขายลูกมันออก
อ๋อเป็นแม่แยกลูก
แม่แยกลูกลูกแรก
นี่ครับ หัวโหลนธรรมชาติอีก
ธรรมชาติ
นี่ครับตัวนี้ไผมักหัวหลุนครับ ผสมยังครับแม่นี่
ผสมแล้วครับ
ได้จักเดือนเนาะครับ
ประมาณเกือบ2 เดือน
ผสมโตหรือผสมหลอดเนาะครับ
ผสมโต
ผสมโตนี่ครับ
แม่บามัน
ประมาณ2 เดือน
ครับประมาณ
นี่ครับเปิดราคาไปแล้วครับแม่หัวโหลนเฮา
45,000
45,000 บาท
ครับผม
นี่ครับหัวโหลนธรรมชาติครับเรื่องหันหน้ามานี่ละ
เอาเลยสวยมากลูกสุดสวยเลยนี่
<laughs> นี่ครับ หน้าตาเพิ่นเนาะ
หน้าตาดี
หน้าเบิ่งอีหละนะครับหน้าตาเพิ่นแดดจักหน่อยนะครับ
มันฝรั่ง
<laughs> นี่ครับ หน้าตาเพิ่น 45,000 บาทครับ แข้งขาดีนะครับหน้าตา
แข้งขาดีผมมีตำหนิหยัง
เชื่องดี เชื่องนะครับลำโตยาวดีครับตัวนี้นะครับ สูงประมาณเมตร 45นะครับเด้อบ่เกินนี่นะครับลำโต เต้านมเป็นแม่แยกลูกผสมแล้ว2 เดือนนะครับกกหางช่วงท้ายเพิ่นโอ้ย่อนแสงไว้หลายนี่ย่อนแสงขอโทษขออภัยนะจักหน่อยนี่ครับลำโตเพิ่น นะครับเครื่องดำพ่วงหางยาวนะครับ แข้งขาดีเล็บงามนะครับตัวแรกของเพิ่นนะครับ 45,000 บาท นะครับอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้มาก 3 เดือน
ตัวนี้ม่าน3 เดือนนะครับกกหางจงท้ายเพิ่น แม่นี่ม่าน3 เดือนลูกตัวที่ใดในท้องครับนี่
ตัวที่3ได้
ลูกที่3ในท้องครับแม่นี่ สูงประมาณเมตร 45บวกคือกันนะครับ เนื้อหนังดีโอพอดีขาเป็นของกับเสือกจักหน่อยนะครับ เปิดราคาแล้วครับลูกที่3ในท้อง
53,000
53,000 บาทม่าน3 เดือน
แม่น
นี่ครับตัวนี้นะครับลำโต
รับประกันม่านตัวนี้
รับประกันม่านเลยตัวนี้ม่าน3 เดือนแล้ว แข้งขาดีเต้านม
สูงดีเต้าซี่
นะครับ แบบเต้าซีตัวนี้นะครับหน้าตาเพิ่น เหมาะเลยเอาเพื่อมีผู้มักครับนะครับ
งัวมาแม่ว่ากินยาอยู่ตัวแห้ง
นี่ครับ <laughs> งัวมาแต่เช้าว่าท่านได้กินหญ้า
เสาร์บ่ได้กินยาเพื่อนบ่ได้กินเด้ฝนก็ตกโอ้ย
ครับ
ใส่ดีเที่ยง
<laughs> ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
083ครับ
ครับ
382 5954ครับ
ครับอำเภอใดเนาะครับ
อยู่เพื่อเดชครับผม
อำเภอเดชอุดมเฮานะครับ
แม่นแม่น
ไผมากระโทรมาต่อรองได้
จ้าได้ครับตลอดมือ
53
ครับ
นะครับเอาแม่ม่าน3 เดือน
3 เดือน
53ครับแม่นี่นะครับ เอาไผมากกะต่อรองเอาครับเด้อนะครับ ลำตัวเนื้อหนังดีนะครับเอา เหมาะเลย2 ตัวของเพิ่นนะครับ
สองตัว
2 ตัว <laughs> นี่ครับ เต้านมก็มี4นี่ครับลำตัวอีกด้านหนึ่ง ครับแข้งขาดีรับประกันท้องตัวนี้ รับประกันท้อง ส่งในเขต100 โลนี่
ส่งมัดอุบลนี่
จังหวัดอุบล
ไก่เคียงก็ส่งได้
ไก่เคียงส่งได้เอาใครมากระโทษสอบถามต่อรองได้ครับผมครับ เอานะครับเบิ้งโคมแม่ลูกครับนะครับลูกตัวแม่ นะครับเปิดราคาไปนะครับแม่ลูกโคมนี่
87,000ครับ
87,000 บาทนะครับ ลูกตัวแม่ ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
สองครับ
ลูกตัวที่สองนี่ครับ ลูกพ่อใดนอนนี่ถูกป่ะ อ๋อเป็นสมโตแต่ว่าให้ลูกดีครับงามอยู่ครับนี่ครับเป็นแม่สาวน้อย <laughs> นี่ครับลำโตหน้าตา2 เดือนนี่ครับ พ่อนี่คือสีงามครับนะพ่อเพิ่น <laughs> นี่ครับให้ลูกดีครับพ่อนี่แน่เบิ่งแต่ว่าพ่อโค้มโตอยู่แต่ว่าหน้าตาดีครับลูกเพิ่น เนี่ย2 เดือน แข้งขาดีแม่สาวน้อยนี่ครับ หน้าตาดีหูเพิ่นนี่ครับลำโตอันนี้เบิ่งลูกก่อนลูก2 เดือน แม่ลูก87นะครับแม่ลูกโคมนี่ ลูกตัวที่สองนะครับเด้อนี่ครับลูกแม่ลูกนี่ครับ ลำโตแม่เพิ่น แม่สูง1.50 เมตรนะครับเด้อแม่นี่ เป็นออกกระทบบาซินในจังหน่อยครับหน้าตาเพิ่นสำหรับท่านใดมักโครงสร้างสูงใหญ่นะครับหน้าตา แม่ใจเย็นได้ล่ะ <laughs> แข้งขาดีนี่ครับ ดูหน้าตาเพิ่น ลำตัวอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวมันใหญ่ถอยไกลแน่นะครับเนาะตัวนี้นี่ครับ ลูกที่สองเพิ่นว่านี่ครับเดี๋ยวเบิ่งเครื่องจักหน่อยหนึงเอา หลอดติดทางจักหน่อย เดี๋ยวถามเบอร์โทรให้นะครับเด้อไผมัก87,000 บาทตัวนี้ต่อรองได้นะครับเครื่องบ่นี่ครับ โคกทางใหญ่อยู่แต่เครื่องบ่ดำปานใดนะครับเอาพวกหาง สิประมาณนี้นะครับเด้อตัวนี้นะครับ
เครื่องดำลูกเครื่องดำบอกคน
นี่ครับลูกเครื่องดำอยู่ครับตัวนี้เอาพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
085 200
085 200
5384
5384
นนคูนครับนนคูน
อำเภอโนนคูนนะครับเนาะจังหวัดอุบลเอ้ยจังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับศรีสะเกษเฮานี่ครับเอาใครมาก็โทรสอบถามต่อรองได้นี่ครับ แม่ลูกนี่ครับราคาก็ถือว่าเหมาะสมเนาะพ่อเนาะต่อรองได้อีกอยู่
ผสมเนื้อผามันนั่นละ
ครับตามเนื้อผ้าต่อรองได้อีกอยู่เพิ่นว่านี่ครับเอาตามนี้ครับขอบคุณครับ
39,000
นี่ครับเบิ่งแม่สาวหน่อยเนาะพ่อตัวนี้ แม่สาวน้อยราคาเท่าไหร่พ่อแม่สาวน้อย
35,000ครับห้อง
ห้องราคาไป35,000 บาทครับสูงประมาณเมตร25บวกนะครับหน้าตา
ต่อได้หลายเติบ
ต่อได้หลายเติบแข้งขาดีจักเดือนละพองวดตัวนี้
บอกว่าปีกลัวครับ
ปีละบ่ ปีน้อยๆ
ปีน้อย
นี่ครับ35,000 บาทนะครับหน้าตาลำตัวแข้งขาดีนี่ครับสีสันประมาณนี้35,000 บาทอีกแม่ม่านเท่าไหร่ครับพ่อแม่ม่านเฮา
ๆ 39,000ครับ
39,000
ม่านใน4 เดือน
ม่าน4 เดือนผสมตัวบ่พ่อ
ผสมโตครับ
นี่ครับเครื่องเพิ่น ลูกที่ใดในท้องครับนี่
ลูกแรกครับลูกแรกม่านสาว
เป็นสาวท้องแรก สาวท้องแรกนะครับตัวนี้เนาะลำตัวเพิ่น แข้งขาดีนะครับลำตัว สาวท้องแรกม่าน4 เดือน 39,000ต่อรองได้นะครับทั้งสองตัวนะครับ
รับประกันม่านพร้อม
รับประกันม่านพร้อม4 เดือน <laughs> ตัวนี้นี่ครับต้นเมษา35นะครับ สีสันประมาณนี้ครับเด้อนี่ครับความสูงใกล้เคียงกันประมาณเมตร25บวกนะครับลำตัว นี่ครับโอ้แดดดีนะมือนี้ <laughs> แดดกำลังออก นี่ครับงามอยู่แม่นี่ครับ แก่ง ทองหนึ่งสาวหนึ่งนี่ครับเอาฝากไว้โทรไปในพอ
ครับ 066 ครับ
066
059
059
4416
4416นะครับอำเภอใดครับ
ทุ่งศรีอุดมครับ
ทุ่งศรีอุดมครับ อำเภอเดช นะครับเอ้ยบ่ผิดอำเภอทุ่งศรีอุดมเนาะเนาะ
อำเภอทุ่งศรีอุดม
อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลเฮานี่ครับ เป็นอีกอำเภอหนึ่งเนาะพ่อเนาะนี่ครับบ่แม่นอำเภอเดชเป็นอำเภอทุ่งศรีอุดม
ครับ แม่นครับแม่น
ครับเอาครับขอบคุณครับพ่อนี่ครับเอาไผมากระโทรสอบถามต่อรองได้ครับ ราคากับบ่แพงแห้งเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้หลายเติบจ้ะ
ต่อได้หลายเติบ <laughs> ครับขอบคุณครับ เอานี่ครับท่านใดที่มองหาแม่ม่านอยู่นี่ครับผสมโตบ่พ่อแม่นี่
ผมหลอดครับ
ผสมพ่อใดนะครับเอาใบมานำบ่
ผมบางอย่างบางอย่างบาง
อ๋อเอาใบมานำอยู่ครับได้4 เดือนบ่พ่อลูกที่ใดในท้องครับนี่ ประมาณตัวที่สองบ่ นี่
จดบางอย่างก่อนละคือ
อ๋อเดี๋ยวผมเบิ่งเองก็ได้พ่อ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองในท้องนะครับเด้อนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งใบจักหน่อย <laughs> นี่ครับอ๋อช็อกโกแลตนะครับซื้อเพิ่นช็อกโกแลตนะครับ มิสเตอร์ UNC 17/1นะครับเป็นงัวน้ำเข่าครับตัวนี้ ช็อกโกแลตนะครับลำตัวของวิไลฟาร์มนะครับ นี่ครับท่านไหนมักช็อกโกแลต <laughs> แต่ว่าอาจจะ พอดีเบิ่งมือเดียวนี่ครับ มีใบมีหลอดครบนี่ครับ นี่ครับวันที่ผสมวันที่20 มิถุนายนนะครับกำหนดคลอด20 กุมภาพันธ์ได้ประมาณ4 เดือนนะพ่อเนาะมีใบมีหลอดครบนี่ครับ นี่ครับลำโตหน้าตาเดี๋ยวเบิ้งลูกประมาณที่2นะพ่อเนาะ
แม่นลูกสอง
นี่ครับเดี๋ยวเบิ้งลำโตขึ้นจังหน่อยนี่ครับทองคืออ้างดีเลยนี่ครับ โอ้ย่อนแสงเนี่ยจังหน่อยนี่ครับลำโต สูงประมาณ1.40 เมตรบวกครับแม่นี่
ผมครับ 70,000
แข้งขาดี ใจเย็นในทางหลังนะครับ 72,000มาพ่อนี่ครับ แม่นี่ครับ 72,000 บาทนะครับลำตัว สุดยอด นะครับเนื้อหนังหนาตาขาแข็ง นะครับลำตัวดีนะครับ ม่านใหญ่เลยหนาเลือกดีตัวนี้เต่านมซีนะพ่อเนาะ นี่ครับเต่านมซีตัวนี้แม่นนี่บ่ บ่แม่นนะพ่อเนาะ แม่นตัวเดียวคนว่านะครับลำตัวดี ย่างมาทางหุ่นจังน้อยเนี่ยสิเบิ่งเครื่องให้ย่างแค่หุ่นนี่แหละนะครับเนื้อหนังหนาดีครับตัวนี้ นี่ครับสีสันดีเข้มเลยนี่ครับ โอ้นี่ครับเครื่องดำดี พ่วงหางใหญ่โค้งหางใหญ่นะครับ หางเป็นพัวใหญ่ดีใจเย็นเลยทางนี้ <laughs> พอดีงัวตัวนี้อยู่ไกลๆมันขาวยาวเนี่ยก็เลย บ่ประมาทนะครับ <laughs> พ่อฝากเบอร์โทรไปไหนพ่อ
เบอร์โทร8082
082
3400
3400
แม่น139
139อำเภอใดพ่อ
เพื่อพิมล
อำเภอพิบูล
ครับ
จังหวัดอุบลเฮา
แม่น
เอาครับขอบคุณครับพ่อนี่ครับไผมากระโทรมานะครับเนาะ 72,000 บาท ครับขอบคุณครับพ่อ นี่ครับจบการขายเรียบร้อยครับตัวนี้นะครับ 33,500นะครับบักเทิกตัวนี้ 35,500นะครับ 35,500นะครับ นี่ครับบักเทิกตัวนี้ เนื้อหนังดีๆนะครับสูงประมาณเมตร35บวกนะครับไปแล้วขึ้นรถแล้ว <laughs> นี่ครับ 33,500เอาอัปเดตราคามาฝากพี่ฝากน้องครับบักเทิกตัวนี้ 35,000นะครับ เอาไปต่อครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกน้ำนี่ครับลูกตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ได้แยกลูกบ่พ่อนี่
บ่
บ่แยกเนาะพ่อเนาะแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
ไป80
80พอดี นี่ครับแม่ลูกโคมนี่นะครับเด้อเปิดราคาไป80,000 บาทพอดีนี่ครับลูกตัวผู้จักเดือนครับลูกเพื่อนนี่
อยู่ประมาณ8 เดือน
ลูกประมาณ8 เดือนแม่เพิ่น
แม่4 เดือนท้อง
แม่ท้อง4 เดือนนี่ครับแม่นี่ท้อง4 เดือนลูกตัวที่ใดในท้องครับพ่อ
ตัวที่สอง
ลูกที่2ในท้องเปิดราคาไป80,000 80,000พอดีนะครับ 80,000พอดีนะครับตัวนี้นะครับเด้อแข้งขาดีนะพ่อเนาะ แข้งขาดีเล็บงามแต่ละตัวนะครับแม่ลูกโคมนี่นะครับ แม่ก็สูงประมาณ1.40 เมตรครับตัวนี้1.40 เมตรเต้านมดีนะครับ เต้านม แม่ม่าน4 เดือนม่านผสมโตนะพ่อเนาะ ผสมโตนะครับเด้อตัวนี้นะครับ นี่ครับ ลำโตหน้าตาเพิ่นนี่ครับเนื้อหนังดีนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งไปกันครับบรรยากาศเฮานะครับใจเย็นทั้งหลังทั้งหน้า <laughs> นี่ครับลำโตเพิ่นม่าน4 เดือนใจเย็นได้ละนี่ครับ กกหางจงตายเครื่องดำดีครับพ่วงหางนี่ครับเอา ประมาณนี้นะครับตัวนี้นี่ครับ <laughs> นี่ครับเอาถามเบอร์โทรไปให้นะครับ พ่อฝากเบอร์โทรไปให้พ่อ
093
093
335
335
3241
3241อยู่อำเภอใดครับพ่อ อำเภอเดชอุดมเฮา ครับขอบคุณครับพ่อนะครับเอาประมาณนี้ครับโคมนี่ ผ่านไปครับผมครับ นี่ครับ ขายเรียบร้อยไร่ละ12นะครับผู้น้อย ขึ้นรถแม่เด็กๆ <laughs> ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นครับไร่ละ12จบการขายเรียบร้อยนี่ครับเอากำลังขึ้นรถ <laughs> ขึ้นรถเมื่อ นี่ครับ12,000 บาท ผู้น้อย สูงประมาณเมตร 15บ่เกินนี่นี่ครับเอาจบการขายเรียบร้อยครับ นี่ครับ ม่าน6 เดือนครับแม่นี่ นี่ครับเปิดราคาเท่าไหร่พ่อเพิ่นว่า
มันราคา มันห้องไว้68
68ม่าน6 เดือนม่านผสมตัวหรือผสมหลอดพ่อนี่ ผสมหลอดนะครับ แม่นี่ม่าน6 เดือนครับหน้าตาเชื่องดีนะพ่อเนาะ68นะครับแม่นี่68,000 บาทนะครับตัวนั้นม่านนี่ครับอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้มันกำลังสม
นี่ครับโกกค้างจะใส่ตัวนี้68นะพ่อเนาะ นี่ครับ ตัวนั้นเพิ่งผสมมาพ่อ
เพิ่งผสม
นี่ครับอีกแม่หนึ่งใกล้ๆกันเพิ่งผสมความสูงมันเมตร40บวกครับตัวนี้
ขายอีก
เพิ่งผสมจักบาทพ่อ
โชคให้บ้านทุกคนเด้อผู้ที่มาขายแต่ความ
อีกแม่หนึ่งเท่าไหร่พ่อ
โคกระบือ
แม่นี่ราคา
ห้องไว้ตัวละ60,000
60,000 บาท เพิ่งผสมไป
เขามาเดือนที่สอง
นี่ครับ
แม่สาว
แม่สาวพร้อมผสมผสมไปแล้วนี่ครับ แม่สาวตัวนี้เพิ่งผสมไปดำขนาดเลย <laughs> พ่วงหางนี่ครับลำโตสูงบ้านเมตร40บวกครับตัวนี้คือกันนี่ครับสองตัว
สองสามหมื่น
ของเพิ่นนี่ครับ นี่ครับ
เจ้าเจ้าเทือกนี่
ไม่อีกครับ
ไม่ได้หน่อย
เอาว่าผู้สื่อสินค้าเดี๋ยวไม่
ขายอยู่
ม้วนน้อยๆสันแม่นเบิดบ่พอ กับแม่สาวหน่อย
จักบาทเลย5,500
<laughs>
ขาย
นี่ครับ
ในสัญญาซื้อขายเราไป
ขายเจ้าด้วยเฉพาะนั่นเลย
<laughs>
เจ้าใหญ่ข่อยจักบาท
ว่าพี่อีกครับพี่น้องเขาเดินไปเรื่อยๆครับวันนี้ต้น
พ่อฝากเบอร์โทรไว้หน่อยพ่อ
ครับ
เบอร์โทร
098
ครับ
งัวหน่อยเขาก็จะได้ขายดีอยู่แต่สำหรับ
693
ครับพ่อ
งัวไปเดียว
7441
ครับ
เขา
เอานี่ครับสองสาวนี่เนาะพ่อเนาะม่วนแก่งเล็กน้อยนั่นแม่นบ่ ไล่เราใช้แบบนั้น แก่งเล็กน้อยน้อยๆนั่น
แข่งก่อน
อ๋อของทีมงานทั้งเทิง ครับโอเคครับพ่อ ตัวอัน13,600นะครับไทกี้ ตัวละ13,600ตัวนี้กับตัวดำนี่ นี่ครับตัวนี้กับตัวดำนะครับเด้อตัวนี้กับตัวดำนี่ครับม้วนยังสั่นล่ะ อ๋อ 14,500เพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยนึง มีเบือมีเรื่องนี่ครับ 14,500 สอดขึ้นมาจักหน่อยนี่ครับ <laughs> นี่ครับความสูงแต่ละตัวกับประมาณเมตร 15ครับเด้อนี่ครับแต่ละตัวไทกี้ 13,000 14,000นี่ครับเป็นแต่เลี้ยง <laughs> นี่ครับม้วนน้อยๆสิแล้วครับนี่ ของเพิ่น อ๋อจังสี่จังแมนบ่ เท่าไรแบบนี้ 15,000 25,000 <laughs> นี่ครับ 25,000นี่ครับ เป็นแม่สาว 25,000ตัวนอนอยู่กับแมน ตัวนอนอยู่เท่าไรครับนี่ ลูกแม่อีละลูกอีบ่
ไอ้ลูกขึ้นมาลูกไปเขาเบิ่งคักๆเนี่ย
ลูกเนี่ย
ลูกไปหีไปนุ่มเลยเพิ่น
<laughs> นี่ครับ เท่าไหรครับราคาตัวนี้ 35,000นี่ครับแต่ละตัว นี่ตัวขี่ขาดแน่ยังหน่อย มาแล้วก็นอน <laughs> สูงประมาณเมตร 30ครับเด้อตัวนี้ 35,000 35,000เพิ่นว่านี่ครับตัวนี้เป็นแม่สาวกัน ตัวนี้ 24,000
นายห้อยสายกันทะลักกัน
นี่ครับเอ้า เบิ่งไปนำกันนะครับเด้อนี่ครับ สีสันยังดี เป็นพวกแม่สาวหน่อยครับแต่ละตัวนะครับ สูงกับบ่เกินเมตร 25ครับเด้อตัวนี้บ่เกินเมตร 30ครับเครื่องดำดีอยู่นะครับแต่ละตัวนะครับ ทีมงานไทกี้ <laughs> นี่ครับ แต่แม่สาวหน่อย 086 869 7446 พ่อเบิ่มนี่ครับอยู่ชั้นสองเลยชั้นสูงเลยตัวนี้นี่ครับ <laughs> ขายแบบสบายเนาะพ่อเนาะนี่ครับเอานี่ครับท่านไหนมักนี่ครับ 35,000ต่อรองได้นะครับแม่นี่นี่ครับ
กับตลาด
เอาไผมักกะจังว่ากันเนาะครับเนาะนี่ครับเครื่องดำดีแข้งขาดีนี่ครับ นี่ครับทีมงานไทกี้แมนเบิดแก่งเลยนี่ครับ 13,000 14,000ทางนี้นี่ครับ
ทีมงาน
เป็นแม่สาวหน่อยทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นกำลังแรงใจ
เอาไผมักตัวใดก็จังเลือกซื้อเลือกหาครับนี่ครับ
ของเฮาจะยืนยัดอยู่ได้
แก่งไทกี้
ทีมงานในห้อย
ประมาณนี้ครับผมครับนี่ครับ <laughs> แม่ลูก เปิดราคาไป47บ่พอ
ครับผม
นี่ครับ
ตัวร่องไหน
แม่ลูก 47,000 บาทนะครับแม่เพิ่น ลูกตัวเถิกเนาะพ่อเนาะนี่ครับลูกตัวเถิก แม่ลูก47แต่ว่าลูกตอนนี้ยังไม่ได้แยกนะพ่อ
ย่างอยู่ครับ
นี่ครับแม่ลูก 47,000 บาท ลูกประมาณตัวที่เท่าไรพ่อนี่
ตัวที่สอง
แม่สูงประมาณเมตร 30นี่ครับลูกบ้านตัวที่สองนุ่มยังไข่ดีอยู่ ยังไม่ได้ผสมนะพ่อเนาะ
ย่างอยู่ครับ
นี่ครับแม่ลูก 47,000 บาทนะครับ อ๋อนี่ครับ เพื่อมีผู้มักนะพ่อเนาะ นี่ครับเพื่อมีผู้มักกระโทรสอบถามต่อรองได้มีบริการรับส่งอยู่เนาะรถเฮาพร้อมอยู่นี่ครับรถพร้อมมีบริการรับส่ง นี่ครับลูกเพื่อนประมาณจักเดือนนะพ่อ
ประมาณ4 เดือน
ลูกประมาณ4 เดือนแม่ยังบ่ได้ผสมตอนนี้ลูกประมาณตัวที่สอง นี่ครับเครื่องดีเนาะพ่อเนาะ เครื่องดีแข้งขาดี
ขาดี
นี่ครับ มีบริการรับส่ง คุยกันต่อรองได้
ต่อรองกันได้
ฝากเบอร์โทรอีกนะพ่อ
094
094 962
7353
7353ครับพ่อเมื่อนี้บ่แม่นบ่ห่างๆแนวนี้
บ่ครับตัวนี้ผม
ไล่แล้วใช่ครับแบบห่างๆนี่เพิ่นว่า
อย่าเบิ่มไล่ไหนไล่ตัวไหนอย่าเบิ่ม
ห่างๆแนวนี้
ห้างนี่ บ่
อ๋อขายให้เพิ่นเลยบ่ได้บ่ต้นละ20,000
ตัวละ20,000
หรือแพงโพดบ่ เอาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วพ่อเนาะตัวนี้
ตามของมันไปอยู่ครับ
นี่ครับ แม่ห้างเฮาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เอาครับขอบคุณครับพ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ